ค่ะ แล้วก็น้ำพริกธรรมดา น้ำพริกตาแดง
อันนี้ใส่รวมกัน
ใส่รวมกันค่ะปลาทูตัวนึง
ไว้ไหนเนี่ย
อันนี้น้ำพริกอะไรนะครับ
ตาแดงค่ะ
พริกตาแดง
จ้า
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเฮียเล็กแอดเดินเล่น กรุงเทพมหานครครับวันนี้ก็มีอีกร้านนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ เป็นอาหารยอดนิยมนะก็คือ
เราจะได้ไม่
ร้านนี้ขายน้ำพริกนะครับ
ค่ะ อันนี้ของเรา
ขายดีมากนะฮะ เป็นน้ำพริกแล้วก็ผักต้มนะครับ
หมู ไป ผู้ชายแล้วก็รอผัก
ปลาทูนี้ขายไงนะครับ
ตัวละ35ค่ะ
ปลาทูตัวละ35เมนูน้ำพริกก็ราคาเริ่มต้นที่20 บาทนะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นอันนี้นะครับ
เดี๋ยวหนูรอน้องแป๊บนึงนะคะ
ไข่เจียวโจมนะฮะ อันนี้ขายไงนะครับ
แค่ละ20เหมือนกันครับ
อันนี้ก็แผ่นละ20นะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปินะครับ
ใช่ค่ะน้ำพริกกะปิ
เจ๊สั่งไข่ชมให้ชิ้นนึงแล้วจะเอาปลาทูอะไรนะ
อันนี้ก็ถุง20เหมือนกันนะครับ
20 บาทค่ะ
ครับ ร้านมาขายวันไหนบ้างนะครับที่นี่
มาวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ครับกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ตั้งแต่บ่าย 3ถึง 2
บ่าย 3ถึง 2 ทุ่มนะฮะ ครับผมร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
น้ำพริกค่ะน้ำพริกกะปิปกติเลย
น้ำพริกกะปิปกติ
ใช่ ไม่เคยตั้งชื่อ
ไม่เขาจะ ลูกค้าเขาจะมาตามมาถูกแล้วเขาจะชื่อร้านอะไรเงี้ย
ไม่เคยมีใครเรียกเขาเรียกแต่น้ำพริกกะมังใหญ่
ร้านน้ำพริกกะมังใหญ่นะ
ใช่กะปิกะมังใหญ่
คุณพี่ชื่ออะไรนะ
หญิงค่ะ
พี่หญิง
จ้ะ
นะครับนี่นะครับจำพี่หญิงไว้นะครับถ้าใครจะมาอุดหนุนกันนะครับ มาหาพี่หญิงได้นะฮะ อ๋อนี่คือมีอยู่3อย่างเหรอครับ
ใช่ครับพี่
โอ้
อมมะเขือละ
มีชะอมนะครับมีมะเขือ
มีมะระ
มีมะระนะฮะ มะระนี่ก็จะออกขมๆหน่อยๆนะฮะ ทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยนะครับ เข้ากันเลยนะฮะ สามอย่างนี้อันไหนขายดีสุดครับ ชมขายดีสุด
Signature
โอ้นี่
เนี่ยเขาจะคู่กัน
ครับโอ้ชมนี่ signature เลยนะ
ใช่ครับดีสุดเลย
ครับ ไข่นี่ใช้วันละกี่แผงครับ
10ครับ
ไข่10แผงเลยนะฮะ
ธรรมดา
ประมาณ10 11ครับ
ครับ
มีแมงดากับธรรมดา เอาวันนี้ครึ่งโลนะคะ ไข่ชะอมนั่นแหละ
อันนี้น้ำพริกอะไรนะครับ
ตาแดงค่ะ
พริกตาแดง
จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโล อันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับ โล200นะฮะ โอ้ ก็ขีดละ20 บาทนะฮะ โล200นะครับ
ไม่พี่เห็นไหมพี่จะเข้าไปดู
นี่ผมเปิดให้แม่ดู
แล้วตัวไว้ไหนเนี่ย
ไว้ในรถเหรอ
ไอ้ผู้
ทางร้านนี่ขายน้ำพริกมากี่ปีแล้วครับ
ก็กี่ปี
น่าจะเป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้โห ขายดีจริงๆครับคนลุม น้ำพริกคนลุมนะร้านนี้
ทอดไข่ไม่ทัน
<laughs> ไข่นี่ทอดไม่ทันแล้วฮะ
เอาชะอมสองมะเขือหนึ่ง ชะอมสองมะเขือหนึ่ง
สั่งได้เลยเนาะร้านนี้
เราเหลือ15นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะหนูเอา ชะอมหนึ่งกะปิหนึ่ง ปลาทูตัวหนึ่งหนู ผักอันเนี้ยของพี่สาวเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ ไม่เกียร์เท่าไหร่
ของหนู
สั่งไข่มะระใช่ไหม
ไข่มะระสามแผ่น เผาหมูหนึ่ง ไข่
โอ้แต่ไข่นี่ขายดีจริงๆเนาะ
ทอดไข่ไม่ทัน
ทอดไม่ทันเลยครับไข่เนี่ยครับ
ลอยไข่ย่าง
ไข่ลอยหนึ่ง ของน้องด้วยนะ อย่าเละนะ ค่อยๆหั่นอย่าร้อนมาก
ก็ใครที่จะมาอุดหนุนกันก็มาได้นะครับ ตลาดเฮียเล็กแอดเดินเล่น ตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ